อูฐนะคะสามสีนะคะ คอยต้อนรับเลยค่ะเขาทำสีผมด้วยอ่ะ
ได
นี้่
เย้หอมจับได้ไหม
ต้นน้ำเจอฟลามิงโก้ด้วย
นี่ตัวนี้สวย
ตัวไหนสวย
นู่นนู่นนู่น
อ๋อ ตัวนี้สวยมากเลย นับไม่ถ้วนเลยอ่ะ นี
ผมไม่รู้ว่าฟัน่ธนู
สีสวยมากๆเลย
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องสามหมูซ่า Channel นะคะ วันนี้นะคะสามหมูซ่านะคะ มาอยู่ที่สวนอูฐค่ะทุกคน นี่เลย ตรงนี้คือด้านทางหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าตรงข้างหน้านี้เลยค่ะ ไปกันเลย
ตั้งกะ ยีราฟ
นี่คุณพ่อซื้อบัตรมาแล้ว
คนละ50 บาท
บัตรได้แล้วค่ะ Let's go let's go
แล้วไม่ซื้อคูปองดาวเหรอ
นี่ไงต้นน้ำตรงนี้เป็นตาราง
เนี่ยเพื่อนลุงเราเอานี่ 1 2 3 4
โอ้ ต้นน้ำอยากไปตรงไหน
เครื่องเล่นไม่
5 5 อันนี้ 5
ม้าหมุนโอ้โหเต็มเลย แต่ว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเปิดอะไรบ้างเนาะ
นี่นะหนูอยากเอาที่
เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ
ทำอาหารน่ะ
ตามมาเลยค่ะน้องหอม เข้ามาในนี้ค่ะ ก็จะเจออูฐนะคะสามสีนะคะ คอยต้อนรับเลยค่ะ มีสีฟ้า
เขาบอกว่ากระต่ายอยู่ตรงนู้น
สีเหลืองและสีชมพู
เขาบอกกระต่ายเขาอยู่ตรงนู้น
โอ้โห เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตรงอื่นเลยนะคะ
นกแก้วก็อยู่ตรงนู้น
ไปทางนี้เร็ว
ไปทางไหนดีคะ
ทางนี้
อ้าว
นี่
ทางไหน ทางนู้น
ทางนี้
ทางนี้ ทางนั้น
มาทางนี้ทางนี้
ไปทางนี้ดีกว่า พวกเรานะคะจะพาทุกคนไปดูอะไรคะ
มาแคะครับ
เราจะพาไปดูม้าแคะ
เฮ้ยดูดิมีม้าสีเป็นผมด้วย
หรือว่าม้าโพนี่นะคะนี่เลย
แม่อยู่นี่ม้าโพนี่อยู่นี่
ม้าโพนี่ โอ้โห
ดู
ผมหน้าม้า
ไอ้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮ้ยทำไมผมสวยมากเลยอะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮ้ยเขาทำสีผมด้วยอะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายแม่
โอ้เป็นม้าแฟชั่นเลยอะ
ไอ้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เห็นไหมคะ ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ตัวนี้ครับนี่ครับ
พี่โต้ชอบตัวนี้ที่มีสีผมสวยๆเลย
น้ำชอบตามพี่กะ
แล้วก็ต้นน้ำชอบตัวนี้เหรอ
หนูก็ไม่ชอบดีกว่ามันดูฟันเหลืองขนาดนี้
น้องหอมอยู่ไหนคะ น้องหอมชอบตัวไหนคะ ชอบตัวนี้ตัวเดียวกันหมดเลย
หนูชอบตัวนี้แม่น้ำชอบตัวนู้นนุ่น
นี่ ไหนต้นน้ำชอบตัวไหนต้นน้ำชอบตัวนี้มาดูเขาสิตัวนี้แฟชั่นหนักมาก บอกเลย ดูสิมีสีสวยมาก
อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายอะแม่
น่าจะเป็นผู้หญิงนะเพราะเขาทำสีผมเยอะขนาดนี้เลยอะ
อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้ชายผู้ชายแต่อันนี้แค่ผู้หญิงแค่คนเดียว
น่ารักเนาะ
ไอ้ผู้ชายคนหนึ่ง
เราจะเข้าไปให้อาหารนกฟลามิงโก้นะคะ
อีกตัวอีกอันหนึ่งนะ
ฟลามิงโก้
รอแล้ว
มารอต้นน้ำแล้ว อยากกินอาหาร นี่นะคะ
โอ้โห
เราจะไปใกล้ๆเลยนะคะ
สวยไหมลูกน้องหอม
มาแล้วมาแบบใกล้ๆเลย นี่ดูสิ
แม่จับไม่ได้เหรอ
จับได้ลูก
ตรงนี้ค่ะ
นี่นะคะเขามาแย่งอาหารกันนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
เขากินอาหารกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
กินใหญ่เลยนี่
กินใหญ่เลยอ่ะ
แล้วขนนิ่มจัง
โอ้ ไอ้ต้นน้ำจับให้แม่ดูซิเป็นยังไง
จับสิ
ขนนิ่ม
ได
นี้่ต้นน้ำจับฟลามิงโก้ด้วย
หอมจับได้ไหม นี่ตัวนี้สวย
ตัวไหนสวย
นู่นนู่นนู่นสีแดงแดง
อ๋อตัวนี้สวยมากเลยสีสวยนะ
ชมพู
แล้วดูเขากินอะไรอ่ะ
กินอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ
กินน้ำ
แต่ตัวนี้บอกไม่สนใจอ่ะอาหารอร่อยมาก
ที่พื้น
พี่ต้องปล่อยให้ตัวอื่นมั้ง
มันหมดแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วหนูเดี๋ยวไปดูนะเขาเล่นน้ำตรงนู้นนะ เขามีที่เล่นน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เขายืนเล่นน้ำตรงนี้เลย
เขากินน้ำตรงนี้ด้วย
เห็นไหม กินน้ำ
แต่ว่ามันเป็นพื้นนะแม่
ค่ะ ดูเขากินน้ำนะ เขากินน้ำว้าวน้ำที่นี่มันอร่อยจังเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะเห็นฟลามิงโก้ไหมคะ
ไอตัวนี้เหมือนเป็นจ่าฝูงเลยตัวสีแดง
มันให้รูปอ่ะ
ใช่เหรอ
นกฟลามิงโก้
เอาพ่อ
เขาเมื่อยขาใช่ไหมเนี่ยเขายืนข้างเดียวอะ
เขาปรับอุณหภูมิร่างกาย
ฮะ อ๋อเขาปรับอุณหภูมิในร่างกายเขายืนขาเดียวนะเนี่ย
เหมือนนก อ่ะแล้วตระกูลเดียวกันอะแบบตระกูลสัตว์ปีก
อย่าวิ่งค่ะวิ่งค่ะอย่าวิ่ง
เขาจะกัดปะเนี่ย
ตัวนี้วิ่งมาละ
เขาจะกัดปะเนี่ย แม่ดู
อุ้ยอ้าปาก
มันก็ห่วงเลย
อ๋อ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 
เขาไล่เรา
เสียงดังนะ ตัวนี้กินน้ำหรอก เขากินน้ำ
เห็นมันสั่นอะเห็นตัว
เขากินน้ำอยู่ หัวสั่นดุกดิกเลย นี่เขากินน้ำอยู่
ฟ้าเป็นเลยฟ้า
ในนี้เป็นอะไรเนี่ยว้า
เป็นนกแก้วซันคอนนัว
วอยากรู้จังเลย
โอ้ไหนเรียกเจ้ามันหายไปเจอ้
โอ
ไอ้นี่มัน
ซันคอนัว
สายฟ้าเนี่ย
เต็มเลย โอ้ มาเกาะพี่โต้ยังเลยอ่ะว้าวโอ้โห
อันนี้มา
บินมาเต็มเลย เฮ้ย ว้าวสวยจังเลยนี่ดูสิ โอ้โหพี่โต้เรียกนกได้เหรอ
ใช่ใช่แต่เขามาเกาะเขามากัดพี่
กี่ตัวเนี่ยเป็นร้อยร้อยตัวเลยนะคะ เยอะมากๆเลยดูสิที่พื้นที่ไหนเต็มเลยอ่ะ
นับไม่ถ้วนเลย
นับไม่ถ้วนเลยอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าซัน่ชนัว
นี สีสวยมากๆเลย
โอ้ย
เฮ้ยตัวนี้มาทำอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ ยมาจิกพ่อใหญ่เลยทำไงดีอะ
โอ้ย
นั่นก็มีอาหารไง
นี่พี่โตเรียกนกพี่โตเรียกนก นี่เข้ามาแล้ว กินอาหาร อุ้ยเข้ามาขออาหารน้ำหอมเต็มเลยค่ะ
เอาไม่เจ็บ อันนี้เขายังไม่ให้กิน ตัวนี้เขายังไม่ให้กิน พ่อมาดูโนรีเรนโบว์
นี่โนรีเรนโบว์ นี่นะคะ สีสันสวยงามมากๆเลย เห็นไหมน้องหอม นี่
ของเราเป็น yellow bead
พันธุ์นี้ก็พูดได้นะ
ไม่ อันนี้เขากำลังจะกัดนะเนี่ยเขากำลังจะกัด
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งยุ่งนะ อย่าแหย่นิ้วเข้าไปนะ
เห็นไหมเห็นไหมเขาทำอย่างเงี้ยสี ที่มันมีเจ็ดสี
มีหลายสีมากเลยตัวเนี้ย
ใช่ เจ็ดสีเลยมี
แล้วก็ตรงนู้นมีอะไรอีกกรงอะไร
African grey
ฮะ
African grey
มี African Grey ด้วย
เนี่ยนะครับ
นี่
สวัสดีตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวนี้เลย ที่เป็นตัวที่สามารถพูดได้พูดแล้วก็เก่งมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ พูดได้ไหม
ตัวนี้ถ้าเกิดฝึกพูดจะเก่งมากๆเลย
โอ้นั่นไงโนรี red โนรี red
โนรีเลส นี่โนรีสีแดง ใบหน้าแล้วหูนะคล้ายๆกระต่าย ดูนะคะ คล้ายกระต่ายนะคะ แต่ไม่ใช่กระต่ายใช่ไหมพี่โต แต่พี่โตบอกว่าเคยดูในสารคดีเขาบอกว่ากระต่ายป่า
มันเหมือนกระต่ายป่ามาก
นี่มีเยอะเลย มาแล้วยีราฟมาใกล้ๆแล้ว เฮ้ยมานี่แล้วคอยาวเลย
ให้เขาเลยให้เขาเลย อูฐ
เรามาสวนอูฐเราก็ต้องเจออูฐใช่ไหมคะ นี่เลยอูฐอยู่ในนี้ เห็นหรือยังคะอูฐ
เหมือนม้านี่มี อันนั้นเลย
ดูดิเขากำลังเคี้ยวอะไรอยู่อะ เจ้าอูฐ จะอยู่ที่นี่มานานหรือยังเนี่ย โอ้ยข้าอยู่มาหลายปีแล้วล่ะ ว่าแต่พวกเจ้ามาทำอะไรกันเหรอ มาทำอะไรกันนะเขาถาม อ๋อเคี้ยวเหรอกำลังเคี้ยวเจ้าอูฐใช่ไหม ตรงนี้มีเป็ดก้าบๆด้วยนะพี่โต้
เฮ้ยมาดาริน duck
อะไรนะ
มาดาริน duck เนี่ยมันเป็นเป็ดแบบเนี้ยพี่เคยเห็นบ่อย
อ๋อ ไหนไปดูสิ เป็นอย่างไร
หน้าเขียว
นี่น้องหอมเป็ดกาบกาบ
สวัสดีเพื่อน
เป็ดกาบกาบสวัสดีชาวโลก เป็นไงสบายดีไหม
น้องหอมเขาชอบเป็ด
น้องหอมเขาชอบเป็ดกาบกาบค่ะ
ชอบนกด้วย
ดูสิ ตัวนี้หาอาหารใหญ่เลย
อันนี้เป็ดจีนเหรอ
หาอาหารในขี้โคลนใหญ่เลยตัวนี้
อันนี้เป็ดจีนเหรอดูตรงนู้นมีสองตัวกินน้ำอยู่
กินน้ำใช่ไหม
กินดินหรือกินน้ำกินน้ำผสมกันเลย
กินดินกินน้ำ
สวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยแต่ก็น่ารักนะ
น่ารักใช่ไหม
ใช่
โหตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยพี่โต้ ตัวอะไรเอ่ย
เป็น แองโกลา
แองโกลา
แพะ แองโกลา
แพะแองโกลานะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยน้องหอมมาดูแล้ว
เหมือนแกะที่มีเขาเลย
คล้ายๆแกะเลยเนาะ ดูขนเขาสิ คล้ายๆแกะเลย สวัสดีฮะ
เป็นไงครับ สบายดีครับ
มาแล้วกินอาหารแล้ว นี่ อ๋อตัวใหญ่มากๆสวยด้วย เยอะเลยเนาะ ปกติเราไปที่อื่นอะเยอะแต่ว่า
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเนาะแต่ว่าอันนี้ตัวใหญ่มากๆเลย โอ้โหปลาเมื่อกี้ของข้าวหอมเหรอคะเนี่ย มากันเต็มเลยโอ้โห ปลากินของพี่น้ำด้วย โอ้มาเต็มเลย มากินกันใหญ่เลย ในสวนอูฐนี่นะคะ ก็มีสัตว์หลายชนิดมากมากเลยเนาะ
ใช่ครับทำเร็วครับ
มียีราฟมีนก มีม้า มีลิง มีโอ้โห หลายอย่างนะ ก็สรุปว่าค่าเข้านะคะ ตอนที่เข้ามานะคะ50 บาทใช่ไหมพี่
ปลา
โต
50
ค่าเข้าตอนเข้ามาก็คือ50
คนละ 50
บาทนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากไปให้อาหารตรงไหนตรงจุดไหนนะคะ
คนละ 50
ก็จะมีการแลกซื้อเป็นดาวนะคะ เป็นจุดๆไปนะคะทุกคน โอเควันนี้นะคะ พวกเรานะคะสามหมูซ่านะคะ ต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย